ลุงเป็นธรรมจ้าลุงเป็นธรรมอยู่หรือเปล่า
เออใครกันน่ะมาหาแต่เช้าเชียว
สวัสดีจ้าลุงเป็นธรรม
อ้าวแม่นกเองเหรอเข้ามาก่อนสิเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน มาหาลุงแต่เช้าเนี่ยมีธุระอะไรล่ะแม่นก
ก็เรื่องที่ฉันมาปรึกษาลุงเป็นธรรมเมื่อวันก่อนนะจ้าเรื่องที่ดินของฉันที่ถูกเวียนคืนน่ะ
อ๋อที่ลุงแนะนำว่าให้ไปฟ้องศาลปกครองใช่ไหม
จ้าเห็นลุงบอกว่าจะไปฟ้องน่ะต้องมีคำฟ้องด้วยวันนี้ฉันก็เลยลองเขียนคำฟ้องมาให้ลุงเป็นธรรมช่วยดูให้หน่อยนะจ้า
เออไหนไหนเอามาดูสิ
นี่จ้าแต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าอ่ะ
ลองดูหน่อยสิว่าจะเขียนครบไหม เริ่มจากมีชื่อและที่อยู่ของผู้ฟ้องคดีก็คือแม่นก
จ้า
ชื่อและที่อยู่ของหน่วยงานที่แม่นกจะฟ้อง
มีแล้วจ้ะ
แล้วก็เขียนเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นยังไงทำไมถึงต้องมาฟ้องเขียนโดยใช้คำสุภาพเนื้อหาให้ชัดเจน เท่าที่ดูก็เรียบร้อยดีแล้วนะ
เหรอจ๊ะไม่ขาดอะไรนะ
นี่ไงแม่นกน่ะยังไม่ได้เซ็นชื่อในคำฟ้องเลยนะ
อ้าวต้องเซ็นด้วยเหรอจ๊ะ งั้นเดี๋ยวฉันเซ็นเลยนะ ลุงเป็นธรรมจ๊ะแล้วเรื่องคำขอที่ฉันเขียนละจ๊ะใช้ได้หรือเปล่า
เรื่องนี้ลุงก็ไม่ค่อยจะแน่ใจเหมือนกันนะแต่เท่าที่รู้คำขอเนี่ยจะต้องขอในสิ่งที่ศาลให้ได้ด้วยนะไม่ใช่จะขออะไรก็ขอได้ทุกอย่าง
แล้วคำขอของฉันเนี่ยศาลจะให้ได้ไหมจ๊ะ
ลุงก็ไม่แน่ใจนะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวลุงจะพาแม่นกน่ะไปปรึกษาที่สำนักงานศาลปกครองดีไหมล่ะ
ดีจ้ะแล้วเขาจะช่วยเราได้เหรอจ๊ะลุง
ได้สิแม่นกก็ที่สำนักงานศาลปกครองน่ะเขามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับคดีปกครองด้วยนะ
ก็ดีสิจ้าลุงเป็นธรรม งั้นเราไปกันเลยจ้า
ไปกัน